โตยต้าแคมรี mm ่2.5ไฮบริดพีเมี่ยมนะคะปี P 2015เ mm hmm. บาะไฟฟ้านะคะคู่นะคะสีเบจนะคะเป็นเบาะหนังสภาพดีเลยทีเดียวนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบระบบสัมผัสนะคะก็จะมีเนให้นะคะตัวนี้ก็จะมีปรับอุณหภูมิได้นะคะที่เบาะก็ได้นะคะปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ วัสดีค่ะวันนี้พี่แบบ11-12ออโต้นะมีรถหรูนะคะดีไซน์ล้ำนะคะไม่ตกยุคแน่นอน Toyota Camry 2.5ไ y บ r ิดพ r ีเมียมนะคะปี2015เลขไม่เพียง2 0 0 0 0เรามาดูกันนะคะเป็นสีขาวนะคะหลอดไฟนะคะตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะฟูลทม์นะคะเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกนะคะมีกระจังหน้า,เ,าเป็นตัวนี้นะคะกระจังหน้าราย ลายไดมอนด์นะที่จริงๆล้วเป็นลายตัดๆแบบนี้นะคะแล้วก็มาดูกันด้านข้างนี้นะคะก็จะเป็นตัวล้อแม็กจากโรงงานนะคะยางก็ยังสภาพดีๆอยู่เลยนะคะใช้งานได้นะคะ <Yeah. S 1> แล้วก็โลโก้ไฮบริดด้านข้างมีไฟนะคะไฟเลี้ยวพับกระจกไฟฟ้าพับได้นะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวมานะคะดูด้านในนะคะฟิล์มทุกอย่างดีหมดเลยนะคะด้านในก็จะเป็นเบาะ ไฟฟ้านะคะคู่นะคะสีเบจนะคะเป็นเบาะหนังสภาพดีเลยทีเดียวนะคะมาดูด้านข้างนะเป็นลายไม้นะคะลายไม้ก็ตัวนี้สามารถปรับปรับเบาะได้นะคะแล้วก็ปรับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าได้นะคะมาดูด้านในนะคะตัวนี้ก็จะเป็นมันติฟังก์ชันแล้วก็จะมีคูดคอนโทรลนะคะตัวด้านด้านขวานะคะและเลขไม่เพียง2 0 0แสนนะคะอ่ะ ตัวออปชันที่ผ่านมาก็ตัวตัวนี้ก็จะเป็นแบบระบบสัมผัสนะคะก็จะมีเนให้นะคะแล้วก็ในระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะปรับอุณหภูมิเบาะได้นะคะตัวไฮมากมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอ่ะม่านด้านหลังค่ะโหมดขับขี่ก็สามารถเลือกอีโค่แล้วก็ระบบไฟฟ้าได้อีกวีนะคะตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วเกียร์นะคะเกียร์เป็นขั้นบันไดนะคะ และที่สําคัญนะคะตัวนี้จะชาร์จชาร์จมือถือได้นะคะตัวนี้นะคะตัวพรีเมียมที่พิเศษมานะคะตัวนี้ก็จะมีปรับอุณหภูมิได้นะคะที่เบาะก,ก็ได้นะคะปรับตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ปรับโหมดด้านหน้าที่วิทยุหรืออะไรต่างๆนะคะสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะอุณหภูมิแอร์นะคะปรับได้มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะโลโก้ด้านหลังไฟท้ายเป็นเป็นแบบนี้เลยนะคะไฮบริดโลโก้สีฟ้าแบบนี้นะคะ ในช่องห้องเก็บของเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะถุงก,กอล์ฟใส่ได้สบายๆนะคะอุปกรณ์ครบพร้อมนะคะอ่ายางอะไลนะคะแม่แรงมีให้ครบขอบหนึ่งสภาพสวยกริบเลยนะคะไม่ว่าด้านในหรือด้านนอกนะคะ ใครที่มองหารถหรูสไตล์ทรงผู้นำแบบนี้นะคะราคาคุ้มมากๆเลยนะล้านกว่าบาทนะคะเหลือเพียง5 8 0 000บาทเท่านั้นนะโทรหาปรึกษาพี่แหม่มได้นะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดได้ไม่ว่าคุณจะอยู่เชียงใหม่ภูเก็ตสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะโทรปรึกษาพี่แหม่ม1 1บ2ออโต้ได้เลยค่ะ